สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ พอดีข่าวสารล่าสุดครับบอสบิ๊กเพิ่นก็โพสต์แบบซี่ครับพี่น้องนะครับ บอกว่าอย่าทุกข์กับสิ่งที่เราควบคุมและแก้ไขไม่ได้ เมื่อทำเต็มที่แล้วก็ให้ปล่อยวางบายนะครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดเราก็โพสต์แบบนี้นะครับ หมายถึงหยังติ หมายถึงว่าสิ่งที่แล้วมานะครับ เฮาเนี่ยควบคุมบ่ได้นะครับ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ที่ทำเต็มที่แล้ว ทำดีที่สุดแล้วนะครับ สุดท้ายแล้วมันก็แก้ไขบ่ได้ก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามขั้นตอนนะครับ ตามเวลานะครับ ตามความรู้สึกนะครับ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่าง ถ้าเฮาทำเต็มที่แล้วเนี่ย ถึงมันบ่ได้ อย่างน้อยเฮาก็ได้ทำเต็มที่นะครับ FC แฟนคลับทั่วประเทศก็คงเข้าใจนะครับว่าเรื่องอะไรนะครับ หลายคนหลายท่านก็เม้มให้กำลังใจแบบซี่ครับ ท่านนี้ก็บอกว่าต้องแบบนี้ คนเก่ง ซั่นว่าพี่น้อง อีกท่านหนึ่งบอกว่าปล่อยวางดีที่สุด ความสุขอยู่ที่ใจ ท่านนี้ก็บอกว่าถูกต้องแล้วครับ ทำทุกๆวันให้มีความสุขนะลูกบิ๊กนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าเดินทางสายกลาง ปล่อยวาง สบายใจที่สุดนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า จริงที่สุด ทำดีที่สุดแล้ว สิ่งไหนควบคุมไม่ได้ก็ปล่อยไป อีกท่านนี่ก็บอกว่า เจ็บแต่ลุกได้เร็วทุกครั้ง คุณมีคุณภาพมาก คุณเป็นคนดี คนซื่อสัตย์ แล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณนะครับ ท่านนี้ก็บอกแบบซี่ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าถูกต้องแล้ว ขอให้ปล่อยวางจะได้ไม่เกิดทุกข์ สิ่งดีๆจะตามมานะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าใช่แล้ว ต่อไปนี้จะมีแต่สิ่งดีๆถาโถมเข้ามา เตรียมตัวรับสิ่งดีๆได้เลยนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าสู้ต่อไป จงอย่ายอมแพ้ ทำดีที่สุดแล้ว FC จะคอยเป็นกำลังใจให้นะครับ พ่อไก่นะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า มีลูกใหม่โลดบอส เพิ่นเก่งเลี้ยงเองได้อยู่ บ่ต้องไปเว้าหยังหลาย เดินหน้าต่อไปโลด ซั่นพี่น้องนะครับ ท่านนี้ก็บอกแบบซี่นะครับ นั่นแหละครับทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้นะครับ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปหนุ่มอ๋องได้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องหนุ่มอ๋องไว้ครับ ถ้ามีข่าวสารดีๆ เดี๋ยวสิเอามาฝากอีกรอบนึง คลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ